กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องเกมก็อยู่ผมนะ Stella Fantasy นั่นเองนะฮะก็อัปเดตตัวอย่าง trailer มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมเนาะก่อนจะดูตัวอย่างใหม่นะฮะ ก็มาดูนะฮะสำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมนะฮะสะดวกปลอดภัยก็นี่ฮะตอนนี้กระแสไดโบนะฮะกำลังเป็นที่นิยมอยู่สำหรับกลุ่มของคนเล่นไดโบนะฮะก็จะเป็นการเติมเกมนะฮะราคาถูกนะ หกพัน เพชรบวกอีก หนึ่งพันสองร้อย เพชรนะฮะเพียงแค่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะฮะแพ็กกลาง เจ็ดร้อยห้าสิบ แพ็กเล็ก สามสิบสอง บาทนะฮะใครไม่สะดวกเพจก็มีไลน์แอดนะฮะแอด OverTopup นะฮะได้เลยนะครับผมก็ Nihon Cross World ยังมีอยู่นะถังซานนะฮะ Atelier Fusion นะแล้วก็ Sword of Legend M และ Unlock อาร์ วี นะ Genshin Impact อ่ามีหมดนะครับผมถ้าใครจะเติมเกมนะก็ติดต่อที่เพจได้นะฮะทีนี้แอดมินคอยบริการท่านนะสอบถามได้เลยว่าต้องการเติมเกมอะไรแพ็คอะไรนะฮะยังไงก็คิดถึงเกมนะผมบอกเลยว่าคิดถึง OverTopup นะสะดวกปลอดภัยราคาถูกย่อมเยาดีกว่าท่านเติมเองแน่นอนนะ แล้วก็ไม่มีการ refund ด้วยนะครับผม ส่วนมาดูนะฮะ trailer อันตัวใหม่ตัวนี้นะฮะเกมจะเข้า เอ่อน่าจะเร็วๆนี้นะ coming soon นะเนาะ ประมาณนั้นนะฮะ ก็ไม่นานนะไม่นานเกินรอนะฮะสำหรับ Stella Fantasy นะจะเป็นเกมนะฮะ พี ทู อี นะฮะก็จะเป็นแบบ เอ่อเหมือนขุดเหรียญคริปโตอีกแล้วนะฮะก็จะเป็นแนว Genshin Impact เลยนะแต่ว่า อ่ามันโดดเด่นที่ตัวละครเห็นไหมมันน่ารักนะฮะ เนี่ยตัวละครมันจะเป็นเหมือนมังกรผู้หญิงนะเห็นไหมรูปแบบจะมีเขามังกรเนี่ยอันนี้เหมือนกัน รูปแบบมันจะน่ารักกว่า Genshin Impact นะฮะดูการต่อสู้ก็จะคล้ายๆกันเลยครับสกง skill อลังการนะ โอ้โหงานสร้างมากนะฮะ ก็จะเป็นระบบ เอ็น เอฟ ที นะขุดเหรียญบิตคอยน์เหมือนกันนะ มี rune ใส่ด้วยนะฮะ เออเล่น cross platform ทั้ง พี ซี แล้วก็มือถือได้ด้วยนะฮะเกมนี้น่าจับตามองว่าภาพนี้ครับเลียนแบบเกนชินมาเป๊ะๆเลยนะทุ่งหญ้าทุ่งต่างๆนะดูดิ สวยงามมากนะฮะ ก็ใครที่ เบื่อแนวเกนชินก็นี่ครับตัวละครเป็นผู้หญิงเนี่ยแล้วก็ มีดงมีดาบมีอะไรเงี้ยนะผมนะ ไม่รู้จะมีตัวละครผู้ชายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็ต้องคอยติดตามดูนะก็ใกล้จะมาแล้วนะพบกันอีกไม่นานเพจก็บอกอยู่นะว่า coming soon นะแต่คำว่าพบกันไม่นานนี่ผมว่าอาจจะนานก็ได้เพราะว่าบางเกมบางเกมคือระบบ เอ็น เอฟ ที มันยังไม่สมบูรณ์นะก็รีบ นะ Pay to E มาซะแล้วนะฮะ ก็จะรู้ว่า มันจะมีให้แบบว่าขุดบิตคอยน์สายฟรีหรือว่าจะต้องเติมเกมแข่งกันเพื่อแย่งชิงความเป็นที่หนึ่งนะเหมือนนี่ Nihon Cross World นะ สายฟรีอยู่ยากนะถ้าขุดเหรียญบิตคอยน์นะ เอ็น เอฟ ที อยู่ยากอยู่ยาก มันไม่ค่อยมีไอเทมสู้อื่นเขาได้นะ ถ้ามี เอ็น เอฟ ที แบบว่าสายฟรีอยู่ได้นี่น่าจะดีมากนะอย่างน้อยยังไงก็ต้องเติมเหมือนนี่ Nihon Cross World แข่งกันนะแต่ยังไงภาพก็สวยถ้าเราไม่สนใจเรื่องการ เอ็น เอฟ ที ก็สนใจเรื่อง กราฟิกในเกมนะเนี่ยน่าเล่นมาก กราฟิกในเกมดีกว่านะเนาะผจญภัยเล่นแบบเอาสนุกไม่ได้เอารวยนะถ้าจะขุดเหรียญบิตคอยน์แนะนำให้ซื้อเครื่องคอมดีกว่านะ <laughs> ขุดสักสิบเครื่องนะ น่าจะคุ้มกว่านะยังไงก็ทุกอย่างมันมีการลงทุนก็ไม่แนะนำเนาะ เออยังไงก็เล่นแบบสายฟรีดีกว่านะแต่ผมทิ้งรายละเอียดเพจไว้ให้ด้วยนะ ยังไงก็ติดตามได้ทางคลิปชั่นเนาะติดตามเพจไว้เดี๋ยวจะ เวลามันมาเราจะได้รู้ข่าวสารก่อนคนอื่นเขานะก็แนะนำเลยว่าเกมนี้ภาพสวยนะน่าเล่นมากนะ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็เอาข่าวสารมาบอกเพียงเท่านี้นะเอามายั่วน้ำลายเพียงเท่านี้ก่อนนะเจอกันใหม่สวัสดีครับผม